สวัสดีครับวันนี้เราก็มาดูกันที่ ข้อสอบ GAT เชื่อมโยงนะครับ ข้อสอบ GAT เชื่อมโยงเนี่ยจะเป็นข้อสอบที่วัดว่าเราเนี่ยอ่านหนังสือได้ดีขนาดไหนนะครับอ่านจับใจความมันได้หรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับคือ การ เริ่มทำเนี่ยคือการเริ่มอ่านครั้งแรกครับ โอเค เรามาดูกันเลยครับ ข้อสอบนี้นะครับเป็นข้อสอบเดือนมีนาคมปี 2555 นะครับ เป็นบทความแรกของข้อสอบในปีนั้นครับ ปกติเนี่ย GAT เชื่อมโยงเนี่ยก็จะมี2บทความใช่ไหมครับอย่างที่ เรารู้กันมานะครับทุกปีทุกปีก็เป็น2บทความนะครับโอเคบทความแรกของปีนี้ครับ เขาบอกว่าอนาคตของประเทศครับบทวิเคราะห์จากแผนพัฒนาฉบับที่11แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมถูกไหมครับไอตัวเจ้าตัว ปยานน้อยอันนี้นะครับ โอเค เขาบอกว่าขณะนี้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่11สำหรับช่วงปีพ.ศ. 2555 ถึง 2559 เนี่ย โอเค คือ ทุกครั้งที่เริ่มอ่านไปถูกไหมครับเราต้องดูไปด้วยว่ามันมีรหัสไหนหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรา ในฐานะที่น้องๆเนี่ยไม่มีเหมือนกับไม่มีโอกาสที่จะมีแผ่นรหัสเนี่ยอยู่ข้างๆถูกไหมครับเหมือนในห้องสอบนะครับพี่ก็จะ ให้ดูแผ่นรหัสก่อนนะครับ รหัส01เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลง ทางด้านถูกไหมไม่ใช่ทำด้าน ทางด้านครับทางด้านเศรษฐกิจของไทยครับ ส่วนรหัส02เนี่ยคือความเสี่ยงในการพัฒนานะครับ โอเค มาดูรหัสต่อไปครับ รหัสต่อไปคือรหัส03ถูกไหมครับ03เนี่ยคือปัญหา ทางด้านครับพิมพ์ผิดอีกแล้วนะครับ ปัญหาทางด้านอาหารครับส่วนรหัส04เนี่ยคือพัฒนาความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยถูกไหมครับ05คือเศรษฐกิจโลกแบบหลายศูนย์กลางครับ06คือส่งเสริมค่านิยม และ มาต่อครับ และวัฒนธรรมนะครับสรุปคือ06เนี่ยคือส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมที่ดีงามถูกไหมครับ08คือสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคต09คือสร้างความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่นครับ10เนี่ยคือโอกาสในการพัฒนาประเทศ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็มาอ่านกันต่อครับว่าในบทความเนี่ยเขาเขียนว่ายังไงบ้างนะครับ โอเค ครับว่า แผนฉบับนี้วิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันและอนาคต แสดงว่าเขาเน้นไว้อย่างนี้นะครับ ก็เป็นรหัสแน่นอน อย่างที่เราอ่านกันไปแล้วนะครับใครที่ ไม่มั่นใจเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะมันเป็นคลิปวิดีโออยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องใส่ รหัสไว้นะครับถูกไหมครับ สถานการณ์ ปัจจุบันและอนาคตเนี่ยคือรหัส08ครับ โอเค ครับ จะมีอะไรบ้าง เกิดขึ้นนะครับซึ่งที่สำคัญคือการเปลี่ยนแปลงระดับโลกและระดับประเทศที่มีผลกระทบต่อไทย การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยก็ทำให้เกิดความเสี่ยงในการพัฒนาประเทศนะครับ การพัฒนาประเทศครับ การพัฒนาประเทศเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการพูดรวมๆถูกไหม นะครับ แต่ความเสี่ยงในการพัฒนาประเทศเนี่ยคือรหัสอะไรครับคือรหัส02ถูกไหม ตามที่แผ่นนี้บอกไว้นะครับ02คือความเสี่ยงในการพัฒนาประเทศครับ โอเคครับ เช่นการเปลี่ยนแปลงครับการเปลี่ยนแปลงอะไรครับ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกที่ทำให้เกิดภัยพิบัติรุนแรงครับ ซึ่งเราเองก็โดนเรื่องน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้วบางอย่างก็ทำให้เกิดทั้งความเสี่ยงและโอกาสในการพัฒนาประเทศครับ โอกาสในการพัฒนาประเทศนะครับโอกาสในการพัฒนาประเทศเนี่ย เป็นรหัสอะไรครับเขาเน้นไว้ให้แล้วแสดงว่ามันเป็นรหัสอยู่แล้วนะครับ เป็นรหัส10นั่นเองคนที่จำได้ ถือว่าใส่ใจแล้วมีสมาธิในการทำมากๆนะครับ ความใส่ใจและมีสมาธิในการทำเนี่ยสำคัญมากเลยครับในการทำข้อสอบพวกนี้เนี่ยเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำมันให้ทันเนี่ย เราควรจะอ่านน้อยๆถูกไหมไม่ใช่พลิกไปพลิกมาเพื่อดูทั้ง รหัสแล้วก็ดูทั้งตัว บทความด้วยถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่พี่อยากฝากไว้เหมือนกันนะครับ ในฐานะเยาวชนของชาติครับนักเรียนจำเป็นครับจำเป็น ต้องรู้ว่าอนาคตของประเทศจะเป็นอย่างไร จึงขอนำสาระสำคัญบางส่วน ที่วิเคราะห์ไว้ในแผนพัฒนาแผนฉบับนี้มาถ่ายทอดให้ทราบครับโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงบางประการที่ทำให้เกิดทั้ง โอกาสและความเสี่ยงในการพัฒนาประเทศครับ นี่ครับ การเปลี่ยนแปลงบางประการเนี่ย แน่นอนเลยว่า มันทำให้เกิดครับ ทำให้เกิดครับดูครับอันนี้เน้นไว้ก่อนนะอันนี้คือเราอ่านคร่าวๆก่อนถูกไหมโอกาสเนี่ยคือ10ครับแต่ว่าความเสี่ยงคืออะไรครับ ความเสี่ยงคือ2ครับถูกไหม02เราอ่านกันไปแล้วถูกไหมครับ ไอ้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ไอ้ตรงนี้เหมือนกันว่า คือมันเป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงถูกไหมแต่ในการพัฒนาประเทศเหมือนกันเราก็ไม่สามารถเหมือนกับเอ้ยเป็นโอกาสอย่างเดียว ก็ไม่อย่างนั้นก็ไม่ได้ถูกไหมครับ เราต้องอ่านให้มันครบครับ โอเคได้แก่การปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจโลกแบบหลายศูนย์กลางนะครับ การปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจโลกแบบหลายศูนย์กลางเนี่ยเป็นรหัสอะไรครับ เป็นรหัส05ถูกไหมครับ05นะครับ แล้วก็ปัญหาความมั่นคงทางด้านอาหารและพลังงานครับ ทางด้านอาหารเนี่ย03ถูกไหม แต่ว่าพลังงานเนี่ย ปัญหาความมั่นคงทางด้านพลังงานเนี่ยนะยังไม่มีถูกไหมครับ และการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจของไทยเนี่ย อันนี้เป็นรหัส01ถูกไหม โอเคเป็นต้นครับก็แสดงว่าหน้านี้ก็จบ นะครับ โอเคการปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจโลกแบบหลายศูนย์กลางเช่นแสดงว่า อันนี้ บอกองค์ประกอบถูกไหม ไอ้เจ้า บรรทัดเนี่ยบอกองค์ประกอบถูกไหมครับเช่นดูครับคำว่าเช่นถูกไหมการรวมกลุ่มภายใต้กรอบการค้าอาเซียนอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ จะมีผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทย นะครับ ถ้าเราเตรียมการไว้พร้อม ผลของการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะเป็นโอกาสในการพัฒนาประเทศครับ แต่หากเราไม่พร้อมก็ย่อมเป็นความเสี่ยงที่น่าวิตกนะครับ โอเคปัญหาสำคัญระดับโลกต่อมา คือปัญหาความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับเขาเน้นไว้ให้เลยนะครับ ก็เป็นรหัส03นั่นเองนะครับ ความต้องการสินค้าอาหารจะสูงขึ้น จากการเพิ่มประชากรโลกครับแต่การผลิตจะลดลงด้วยข้อจำกัด ด้านพื้นที่และ อะไรครับ และการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศครับ ในฐานะที่ไทยเป็นแหล่งผลิตอาหารสำคัญ ของโลกก็ควรมีผลเป็นโอกาสครับ แต่หากเราประมาทก็จะกลายเป็นความเสี่ยงเพราะต้องแข่งขันกับประเทศในอาเซียนด้วยกันเช่นเวียดนามครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจของไทยแนวโน้มอัตราการขยายตัวและเสถียรภาพเนี่ย ทำเศรษฐกิจทางเศรษฐกิจครับทางเศรษฐกิจ อยู่ในเกณฑ์ดีครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจของไทยครับ อันนี้เป็นรหัสอะไรครับรหัส01นั่นเองนะครับ แนวโน้มอัตราการขยายตัวและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอยู่ในเกณฑ์ดี ทั้งภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและการท่องเที่ยวครับ มีการเชื่อมโยงทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศครับ โดยเฉพาะ ด้านการค้าและการลงทุน ถ้าเราสามารถแก้ไขจุดอ่อนเช่นกฎหมายกติกา และระเบียบทางเศรษฐกิจที่ไม่เอื้อ ต่อการ อะไรครับ ต่อการจัดระบบการแข่งขันที่เป็นธรรมและเหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจก็จะเกิดเป็นโอกาส แต่ถ้าทำไม่ได้หรือทำล่าช้าครับ ก็ย่อมเป็นความเสี่ยงครับ เพื่อให้ประเทศเราสามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย จำเป็นต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันประเทศครับ ได้แก่ยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ ซึ่งยึดโยงคนในชาติให้ก่อเกี่ยวกันอย่างแน่นแฟ้น วิจัยและพัฒนาความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ อันไอเจ้าตัวที่ขีดเส้นใต้นี่คืออะไรครับเป็นรหัส 04 นั่นเองนะครับ พัฒนาความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ เพื่อเป็นฐานในการพัฒนาประเทศและการพัฒนาศักยภาพของคนไทย ส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมที่ดีงามครับ ซึ่งยึดโยงคนไทยเป็นปึกแผ่น และลดความขัดแย้งในสังคมไทย โอเค ส่งเสริมค่านิยมครับ ส่งเสริมค่านิยมทางเศรษฐกิจทางวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับ ก็คือรหัสอะไรครับ06 นั่นเองนะครับ ซึ่งยึดโยงคนไทยเป็นปึกแผ่นและลดความขัดแย้งในสังคมไทย ส่งเสริมภาคการเกษตรครับ ส่งเสริมภาคการเกษตรนี่รหัสอะไรครับรหัส07 นะครับ ถ้าเกิดใครยังจำได้เนี่ยดีมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรครับ ไปที่แผ่นถัดไปครับ ซึ่งเป็นรายได้หลักและความมั่นคงทางด้านอาหารของประเทศครับ รวมทั้งสร้างความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่นให้เป็นพลังหลักในการพัฒนารากฐานรากของประเทศให้มั่นคงครับ ภูมิคุ้มกันดังกล่าวจะช่วยทำให้เกิดโอกาสและลดความเสี่ยงในการพัฒนาประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนครับ โอเค สร้างความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่นนะครับ อันนี้คืออะไรครับ09ครับ โอเคครับ หลังจากเรา อ่าน ครั้งแรกจบไปแล้วเนี่ย แล้วก็ได้ทำเครื่องหมายไปบางส่วนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะกลับมาละเอียดครั้งที่2ถูกไหมครับ โอเค แล้วก็พยายามร่างแมปละนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ